ภัยพิบัติรู้ทันป้องกันรับมือได้ ในช่วงฤดูฝนหลายพื้นที่มีฝนตกหนักและฝนตกอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดอุทกภัยสร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขอแนะนำการเตรียมตัวและวิธีรับมือเมื่อเกิดฝนตกหนักดังนี้ครับเมื่อเกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องให้สังเกตระดับน้ำและติดตามข่าวสารประกาศแจ้งเตือนต่างๆจากนั้นเตรียมขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงให้พ้นจากระดับน้ำท่วมถึง หากมีการแจ้งอพยพให้รีบอพยพออกจากพื้นที่ทันทีและเตรียมอพยพสัตว์เลี้ยงไปไว้ในที่สูง เมื่อเกิดฝนตกหนักจนเกิดน้ำท่วมให้แจ้งขอความช่วยเหลือได้ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่หรือโทรสายด่วนนิรภัยปภหนึ่งเจ็ดแปดสี่รวมทั้งให้ระมัดระวังการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าตลอดจนดูแลบุตรหลานไม่ให้ไปเล่นน้ำในพื้นที่น้ำท่วมหรือน้ำไหลหลากและเพื่อความปลอดภัยควรหลีกเลี่ยงการขับรถไปในพื้นที่หรือเส้นทางที่มีน้ำท่วม การเตรียมตัวและรับมือเมื่อเกิดฝนตกหนักอย่างถูกวิธีจะช่วยให้ทุกคนสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างปลอดภัยนะครับภัยพิบัติรู้ทันป้องกันรับมือได้ด้วยความห่วงใยจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย